สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ วันนี้พามาลงทะเลแต่ว่าน้ำ ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องตีมาบ่ทันค่ะ ช่วงนี้น้ำลงบ่หลายเนาะแต่ไปเบิ่งกันค่ะเผื่อว่าเพิ่นยังพอได้เก็บได้เนาะที่สิมาหาหอยแครงหอยครางจ้ะ ไปไปเบิ่งนำกันเห็นอากาศดี น้ำแหละเลยอยากลงทะเลค่ะ ไปเบิ่งดู นี่เด้อค่ะ ต้นมอดอยู่นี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 ่ ได้อยู่ เดี๋ยวตีจะลองเคลียร์เบิ่งแถวๆนี้ล่ะ นี่เด้อต้นนึงแม่นบ่ ต้นนี้ตายจ้ะ น้ำขึ้นแล้ว ตีมาบ่ทันจ้ะ ตีมาบ่ทัน แต่ว่าตีจะเคลียร์เคลียร์เบิ่งแถวๆนี้แหละ เนาะ แต่จะเห็นตรงไหนที่ว่ามันหลุมๆเนี่ย จะได้บ่บ่ได้ดอก บ่ได้ดอกติว่า เรามาช้าไปค่ะ น้ำมันลงมาหลายเนาะ น้ำลงแป๊บเดียวเองค่ะ ตีก็แนมอยู่เดะ ตีแนมว่าเอ้อ มื้อนี้น้ำเป็นจั่งใดน้อ แต่ก็ไม่ทันค่ะ อย่าน้ำมันขึ้นมาหลายแล้ว ก่อนตีเคลียร์อยู่แถวนี้ มันมีสับ ว้าย เดี๋ยวเอาไปก่อน ถ้าเกิดว่าบ่มีหมู่มันตีก็จะเอาคืนสู่ทะเล นี่เด้ได้อยู่ค่ะ นี่ เคลียร์ตรงนี้แหละ เพิ่มเพิ่นมีอีก นี่เด้แม่นบ่ นี่เด้ค่ะได้อยู่ เคลียร์ตรงซ้ายนี่ เคลียร์ตรงขอบ ขอบทะเลเอาจ้ะ ถ้าเจ้ามาตกปลา คนประเทศอันนี้เพื่อนบ้าน คนประเทศไอ้หยังเกาะ ประเทศหยังเกาะที่เพิ่นอพยพมานะจ๊ะ เพิ่นมาตกปลา เนี่ยหอยแมลงภู่ก็มีแต่หั้น ที่จะบ่เก็บกินจั่งซี้มัน ทรายหลายค่ะ มีแต่เปียกหมดแล้ว อืม มื้อเช้าก็น้ำลงอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้มา น้ำลงอันโพดนะคะ น้ำลงเร็วโพด แต่เช้าแต่เช้าโพด ก็เลยบ่ได้มา อืม พู้นน่ะต้นน่ะ นอน ลอมค่อมอยู่จ้ะ คนจะบ่ได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มาไม่ทัน น้ำขึ้นซะก่อนแล้ว ไป สามตัว บ่เอาไปดอก ขึ้นไป กลับขึ้นไป เดี๋ยวมื้อใหม่เขาพามาใหม่ค่ะ เนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ แต่ฝั่งทางนู้นก็เดี๋ยวไปเบิ่งทางนู้นดีกว่า เออ เอาไปนำดีกว่า เผื่อเรามีฝั่งทางพู้นเนาะ ทางพู้นน้ำบ่ทันขึ้นปานใด เบิ่งดู นี่เด้อค่ะ ต้นมอดอยู่นี่ นี่นี่นี่ ได้อยู่ เดี๋ยวติจะลองเคลียร์เบิ่ง ตัวนี้ตายจ้ะ น้ำขึ้นแล้ว ตีมาบ่ทันจ้ะ ตีมาบ่ทัน แต่ว่าติจะเคลียร์ เคลียร์เบิ่งแถวๆนี้แหละ เนาะ แต่จะเห็นตรงไหนที่ว่ามันหลุมๆเนี่ย จะได้บ่ บ่ได้ดอก บ่ได้ดอกติว่า เรามาช้าไปค่ะ น้ำมันลงบ่หลายเนาะ น้ำลงแป๊บเดียวเองค่ะ ตีก็แนมอยู่เดะ ตีแนมว่าเอ้อ มื้อนี้น้ำเป็นจั่งใดน้อ แต่ก็ไม่ทันค่ะ บ่มีซ้ำ <gasps> ว้าย เดี๋ยวเอาไปก่อน ถ้าเกิดว่าบ่มีหมู่มันตีก็จะเอาคืนสู่ทะเล นี่เด้ ได้อยู่ค่ะ นี่ เคลียร์ตรงนี้แหละ เผื่อเพิ่นมีอีก นี่เด้แม่นบ่ นี่เด้ค่ะ ได้อยู่ เคลียร์ตรงทรายนี่ เคลียร์ตรงขอบ ขอบทะเลเอาจ้ะ ตัวนี้ตายปะ ตาย ไปข้ามไปฟังทางพุ่นดู แต่ละมื้อจะพาพี่น้องไปไสเนาะ เพราะช่วงนี้เด้ เพราะช่วงนี้มัน อันนี้ค่ะ ช่วงนี้มันไอ้ บ่มีหม้องไปค่ะ นี่ได้อยู่พี่น้อง บ่ต้องลงทะเล บ่ต้องลงเก็บอันนี้ เก็บผักคังนี่ เนี่ย เพราะว่าผักก็บ่มีให้เก็บแล้วนะ ถ้าสิมีก็มีผักบุ้ง ผักบุ้ง ฝรั่ง แต่ว่าตีก็บ่มีเมนูกินคือว่าแหละ เนาะ นก นกปากแดง นกปากแดง เนี่ย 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 มีแต่อันนั้นเห็นบ่ อันหอยอันเด้อค่ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นหอยไอ้ เห็นบ่น่ะ จะเป็นหอยงวงช้างจ้ะ ฝั่งทางนี้ พู้นน่ะ เห็นบ่ เต้นตุ๊บปุ๊บตุ๊บปิ๊บอยู่ค่ะ เต้นระบำกันอยู่ หอยงวงช้าง ดินมันจะเป็นดินทรายแบบเล่นๆนะคะนี่ เนี่ยมันจะมีตัวน้อยๆอยู่สิ ตัวเล็กๆก็ไม่เอา มันจะเป็นดินดินเลนดินทรายนะ โอ้ยเห็นบ่ เสียงเพิ่นโอ้พี่น้องนะ ฮู้นี่แม่นหมดเด้อค่ะนี่ ที่บ่ได้เอากระจอบมาเนาะ บ่ได้เอาจอบมาค่ะนี่ หอยอันนั้นก็มีค่ะหอยตลับน่ะตรงนี้ หอยตลับหอยบ่แม่นหอยตลับหอยอิหยังก่อ บ้านเราเอิ้นว่าหอยอิหยังตัวน้อยน้อยแหมจ้ะ อืม นกปากแดง เดี๋ยวติลองเคลียร์เบิ่ง นกก็มาหากินคือกัน ติลองเคลียร์เบิ่งเนาะ มีแต่เปียกมันค่ะ ตัวมันมีบ่ ตัวบ่เห็นมีจ้ะ บ่เห็นมี เปียกเต็มอยู่ นี่ฮะ ตอนนี้อ้าปากจ้วอยู่จ้ะ ร้อนเป็นเลนแบบเลนแข็งๆนะคะนี่ เลนขี้ตมน่ะ อืม ตาย ส่วนมากมันจะเน่ามันจะตายค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้บ่ตัวนี้ก็ตาย ใส่ล่ะ นก เปียกหลายเนาะ ไปละ มีแต่เปียกแต่ตัวไม่เห็นมี หมดนะคะเปียกกองเต็มอยู่นะ ตัวไปใส่ละพี่น้องตัวมีแต่ตัวน้อยๆจังซี้ เปียกหลายเป็นตามีโตหลายเนาะ บ่เห็นมีเลย โอเค ไป พู้นน่ะ ได้มาบ่หลายค่ะ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนถ้าบ่มีก็ ซุมนี้ก็บ่เอาไปดอก มันได้ไม่เยอะ เดี๋ยววันหลังค่อยมา มาขุดใหม่ เนี่ยหอยอันนี้มันสิมัก อยู่ทรายจั่งซี้มากกว่า อยู่ขี้เลนมันก็อันนี้อยู่ค่ะ แต่มันก็ บ่เป็นตาขุด มันเหนียว โอเค ที่บ่เอาแล้วล่ะ เอาไว้นี่ล่ะ อื้อ นี่ มันได้บ่หลายจ้ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ วันหลังเราค่อยมาหากันใหม่ ไปจ้ะ กลับกลับกลับ น้ำขึ้นแล้วจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
จะหอยจูบ
หอยจูบ มันมาหลบแดดนะคะ ป๊าด หลายให้ พู้นน่ะ ป๊าด ตัวบ่ค่อยอ้วนปานใดค่ะ บ่ค่อยใหญ่ปานใด พู้นน่ะ เพิ่นมาหลบแดดจ้ะ โอ้ย เพิ่น เต็มเลย จับกรอบมาเลยได้ค่ะนี่ สุดยอด โอเค นี่ มาเก็บ ยอดยี่หร่าป่า ไปแกงอ่อมค่ะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บค่ะพี่น้องมันหอมๆเนาะ ยี่หร่าป่าค่ะ ใบมันจะหอมๆ บ่คือผักชีลาวดอกค่ะ มันจะหอมกลิ่นอ่อนๆเนาะ ดอกจะเป็นดอกสีชมพูค่ะ คือดอกผักชีลาวค่ะ แกงอ่อมก็แซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บ ไปลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ เนี่ยดอกเพิ่นค่ะ เห็นบ่ นี่ ดอกเพิ่นจะเป็นแบบนี้ อันนี้พอได้บานค่ะ มันจะเป็นออกขาวๆชมพูชมพูจั่งซี้นะ เนาะ ที่ชอบกินก้านอันเพิ่นค่ะ ก้านช่อดอกเพิ่นนี่ แกงอ่อม แกงอ่อมหมูอ่อมไก่ค่ะ มันเตรียมไปลวกกินกับน้ำพริก แซ่บแซ่บ เข้ากันสุดๆค่ะ กินกับป่นก็ได้พี่น้อง อืม ที่จะเลือกเอา ที่เป็นช่อดอกไป สวย นี่ค่ะดอกของเพิ่นแต่เพิ่นบานเราจะเป็นสีเนาะ เห็นไหมคะ จะดอกสีชมพูแบบนี้โอ้ พี่น้องเอ้ยกล่องกับโฟกัสเนาะ ที่จะได้จะโฟกัสนี่ กล่องก็ได้ ทำไม นี่ค่ะดอกเพิ่น กล่องที่เป็นใจคัก อันนี้เพิ่นได้บานเต็มทีแล้วค่ะ แต่มันจะเป็นสีออกขาวๆชมพูชมพูแบบนี้เด้อ อืม เก็บไป อืมเสียงหนึ่งแกะ ของแกะห้อง เด็ดดังปกแปะปกแปะเลยล่ะค่ะ รากมันก็กินได้นะคะ อืม ดอกฟันสิงโต หาเอาต้นที่เป็นลำเพิ่นๆไป ที่มันขึ้นลำแล้ว เนี่ยใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะใบเพิ่น นี่ใบเพิ่น ใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆใบใบผักชีลาวอยู่ค่ะเนาะแต่ว่า มันก็เป็นตระกูลอันนี้ยี่หร่าตระกูลผักชีลาวแหละค่ะ ใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ โอเค ไป อีกจักหน่อยก็กลับแล้วค่ะ ไปหาหอยก็บ่ได้หอย ก็เลยเดี๋ยวมาเก็บผักแทนค่ะ อืม ไปหาหอยแต่บ่ได้หอย น้ำมันลงน้ำมันขึ้นค่ะก็เลยบ่ได้เนาะ อืม อันนี้เป็นกระถิน คู่แฝดของกระถินค่ะนี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้เรียวๆแบบนี้ อันนี้พอกินค่ะ เก็บกระถินเอ้ยไม่ใช่เก็บตั๊กแตนไปทำจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้กินสักหน่อย เริ่มจะแก่แล้วพี่น้อง จะปะไข่อวบปันใดล่ะ นี่ ตะตะกะเอ กระถินฝรั่ง ถินป่า อยู่นำกันเก็บไปนำเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ผักป่าช่วงนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะบ้านตีเนาะ มันบ่ได้มีหลายคือแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามัน มันเอ่อหมดช่วงฤดูของเพิ่นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สิเริ่มใหญ่อันนี้ก็หมดแล้ว เฒ่าหมดแล้วออกดอกออกหยังแล้ว เริ่มกินบ่แซ่บแล้ว ถั่วป่ากับตั๊กแตน อืม นี่อุ๊ย จ้ะ ดูค่ะผักเสี้ยนฝรั่งตีกำลังงามจ้ะทางอื่นเพิ่นออกดอกออกอันนี้เพิ่นแล้วของตีกำลัง สวยค่ะอันนี้จากเมล็ดของปีที่แล้วเด้อค่ะ เพิ่นร่วงลงเนาะ ร่วงจากเนี่ยค่ะต้นต้นอันนี้เพิ่นค่ะต้นเก่าเพิ่นบัดทีนี้เพิ่นร่วงลงต้นเก่าเพิ่นตายเด้อค่ะ ตีว่าตีจะรอให้เพิ่นขึ้นลำจักหน่อยเนาะค่ะตีจะเก็บไปคั้นส้มเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะถิ้มบางส่วนไว้ให้เพิ่นออกดอก แต่ว่าขึ้นดีแรงจ้ะ งามเนาะนี่ตรงนี้แฮ่งงามจ้ะ ปีหน้าเราก็จะมีผักเสี้ยนฝรั่งแล้วก็ตีจะขยายไปเรื่อยจ้ะ บู๊ยงามคักเลยค่ะตรงนี้ งามแฮงพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้เด้นี่ค่ะแต่ใบคล้ายกันเนาะ อันนี้เป็นดอกไม้สีม่วงนะคะ นี่ อันนี้บ่แม่นผักเสี้ยนเด้อค่ะ แต่มันคล้ายๆกัน อยู่นี่ก็มีสารพัดผักค่ะ หญ้าก็มีพร้อม อันนี้เริ่มแก่แล้วกระเทียมป่า อันนี้ดอกกระเทียมป่าจ้ะนี่ดอกของเพิ่น ห่วย ดอกกระเทียมป่าก้านใหญ่ๆเอาบ่ได้เอาไว้ผัดนะคะมันน้อยเอาไว้เป็นเชื้อเป็นพันธุ์เพิ่นค่ะ แบ่งไปพี่เพิ่นปลูกหลายก็นั่นก่อแล้วเมื่อก่อนนี่ค่ะเต็มเลยเด้อนี่ค่ะตรงนี้เนาะ ตีก็ดึง ดึงเอาถอนเอานำค่ะเอาไปให้พี่เพิ่นปลูก ก็เหลือส่ำนั้น ก็บ่เป็นหยังนะคะแบ่งกันไปเนาะ อันนี้มันลามมาฮอดพี่นะคะกระเทียมป่าเอ้ยอัน ต้น อิหยังก็ไอ้ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมป่าอีกชนิดหนึ่งเนาะเอามาปลูกคือกันค่ะเอามาจากป่าแหละตอนนี้มันสิคล้ายกุยช่ายนี่ค่ะ ของบ้านก็มีได้นี่ค่ะในต้นนี้ของบ้าน ถอนดูหัวมันดูสิหัวใหญ่ปานใด ปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะต้นนี้ว้ายหัวเพิ่น หัวคือน้อยแท้ ถมไปคือเก่าค่ะ ถอนขึ้นมาเบิ่งซื่อๆ ผักเสี้ยนฝรั่ง ปลูกเอง เพราะมันปลูกเองเกิดเองค่ะ ก็ซ้ำเกิดเองแล้วเนาะค่ะเนาะ มันหล่นจากเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ มันก็ขึ้นมา อันนี้ต้นอ่อนของกระเทียมป่า เดี๋ยวมันก็ขึ้นกอใหญ่จ้ะ นี่ของปีที่แล้วเลยค่ะ พันธุ์ที่เพิ่นลงมาจากปีที่แล้ว ถ้ามีพื้นที่เนื้อที่หลายก็ขยายไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าตีบ่มีหลายเนาะ นี่ต้นอ่อนๆน้อยๆนี่ ลูกเพิ่นทั้งนั้นนะคะนี่ อืม กระเทียม หอม แน่จ้ะ ปะ พาเข้าบ้านแล้วค่ะ ตัวนี้ซุมนี้ตัวสิเก็บไปกินล่ะ ไอ้กระเทียมซุมนี้ค่ะ ใบเพิ่นแล้วเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็จะกินบ่แซ่บแล้วค่ะ นี่ใบเพิ่นเอาไปกินกับส้มตำก็ได้ แล้วค่อยมาเก็บมื้อรุ่นจ้ะ ส่วนดอกมันเนี่ยตีบ่เก็บนะ ที่ที่ไว้เป็นเชื้อเป็นพันธุ์เพิ่นต่อไปค่ะ ขยายไปเรื่อยอืม แต่ถ้ามันได้เข้าป่าอีกรอบหน้าก็คงจะเอามาขุดมาปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันเริ่มร่อยหรอไปแล้ว อืม พี่เพิ่นขอปลูกอะแบ่งกันไปปลูกจ้ะ เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนี่แหละค่ะ ผักอยู่ข้างบ้านนำเนาะ พาไปเก็บผักป่า มาเบิ่งผักบ้านไปเก็บหอยนำจ้ะ งามเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้คั้นส้มแล้วค่ะ จักคั้นหนึ่งเนาะ เอามารวมกันกับผักซุมนี้นำจ้ะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ